สวัสดีค่ะ มามาทำสุกี้กันค่ะ มาทำสุกี้กันนะคะ เติมรสดีลงไปค่ะ เติมรสดีลงไปนะคะทำสุกี้กันค่ะ เราก็มีไข่ มีผัก มีหมึกนะคะ มา มาทำสุกี้กันจ้า ก่อนอื่นเราก็ใส่ผักลงไปก่อน เราก็ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ใส่ผักไป ให้ผักมันสุกก่อน ใส่ผักลงไป ตามด้วยผักบุ้ง ตามด้วยผักบุ้งนะคะ เฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะ เฮ็ดสุกี้กินนี่เฮ็ดง่ายๆ กินผักหลายๆค่ะ มีประโยชน์ ใส่ผักหลายๆค่ะ เราก็เตรียมไข่ไว้แล้วนะ ไข่เราเตรียมไว้สองฟองนะ หมูบะหมี่เด้อค่ะ หมูบะหมี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปสองฟองเลย จะได้เข้มข้น ใส่ไข่ลงไปสองฟองเลยนะคะ ใส่ผักลงไปเลย ไข่เราก็ทุบลงไปแล้ว ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก จะใส่เยอะใส่น้อยเราก็ใส่ลงไป ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกสดๆเลยนะคะ ใส่ปลาหมึก เราก็จะมีกุ้งนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ เฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะ เฮ็ดสุกี้ เฮ็ดง่ายๆบ่มีหมูเด้อค่ะ บ่ต้องใส่หรอกค่ะ หมู บ่ต้องใส่ น้ำจิ้มเขาก็มีแล้วเด้อค่ะ น้ำจิ้มของเราอร่อยนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ใส่ไปสุกี้ของเรา ขาดไม่ได้คือผักชีล้อมนะคะ สุกี้ ใส่ผักชีล้อมลงไปค่ะ เฮ็ดกินเองค่ะ สุกี้มักเฮ็ดกินเองค่ะ น่ากินมากนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นเด้อทีนี้ ผักสุกแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ผักของเราก็สุกแล้วนะคะตามด้วยวุ้นเส้นนะ อืมอร่อย อันนี้ก็คือวุ้นเส้นของเรานะคะวุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นลงไป ผักของเราก็เริ่มสุกแล้วปลาหมึกของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ตามตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ เมนู สุกง่ายง่ายค่ะโอ้ยน่ากินน่ากินใส่ปลาหมึกหลายหลายใส่กุ้งหลายหลายค่ะใส่ไข่สองฟองด้วยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ สุกี้ของเราสุกแล้วนะคะ สุกี้ของเราสุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะสุกี้ เราก็ตักใส่ชามเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟนะคะ โอ้ยมันเป็นตาแสบแถบทาน น่ากินน่ากินค่ะพี่น้องจ๋า ผักกับเปื่อยแล้วผักกับสุกแล้ว ปิดแก๊สเลยค่ะปิดแก๊สปลาหมึกกับสุกแล้ว ตักใส่ชามเลยนะคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟนะคะตักใส่ชามเลยค่ะ สุกี้ของเราก็สุกแล้วนะคะโอ้ยปลาหมึกหลายหลายด้วยค่ะปลาหมึกพิเศษปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกของเราก็ทำความสะอาดอย่างดีค่ะ ไม่มีหมูอย่างเดียวไม่ใส่หมูค่ะโอ้ยน่ากินมากๆเลย ปลาหมึกหลายหลายค่ะ มากินน้ำกันด้วยค่ะสุกี้ สุกี้ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสุกี้ของเราพร้อมเสิร์ฟค่ะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มมันค่ะน้ำจิ้ม กินสุกี้ด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสุกี้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาแล้วจ้าสุกี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
อาหารจานแบ่งใช่ไหม
อืม
โอ้น่ากินจังเลย
ทำให้ได้เจ็ดนาที ไปเอาน้ำจิ้มก่อนนะ
จ้า
ก่อนเลย
ไม่ใช่จะกินด้วย
อ้าวนี่น้ำจิ้มของเราก็มาแล้วนะคะขวดเริ่มเลย โอ้ยปลาหมึกหลายหลายเด้อสุกี้ซ้ำนี่พิเศษจะพิเศษ พิเศษนะคะ มาหม่ำสุกี้ด้วยกันจ้าโอ้ย ใส่ใส่เองนะน้ำจิ้มมันนี่นะ โอ้ยปลาหมึกน่ากิน เอามาใส่เองนะน้ำจิ้มมันเนี่ย เดี๋ยวเอาเท่าไหร่ก็ใส่เอา มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆสุกี้รสเด็ดนะยายไก่ทำเองนะพิเศษ พิเศษปลาหมึกค่ะพิเศษปลาหมึกกุ้งนะคะมาอร่อยด้วยกันจ้าเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวแกะน้ำจิ้มก่อนค่ะ แกะน้ำจิ้มกันเด้อ
กินน้ำกันค่ะ
เปิดยังไงอ่ะ
แซ่บ
เปิด
อืม อืม
เมนูผัดผัดเส้นใหญ่เนาะ เส้นเป็นหยัง
เปิดได้ไหม เทใส่ถ้วยไหม
ใส่ไข่ใส่หมูใส่
อ้าวเทนี้น้ำ
ไม่ต้องใส่ถ้วยหรอกเปิด
ต้องใส่หมึกใส่ หมูกับไข่ก็ใส่ได้ละ
เนี่ยใส่เลยใส่ไปในนี้เลย
ไม่เดี๋ยวใส่ของใครของมัน
เส้นใหญ่มันอร่อย
เออ
ใส่ของใครของมันเพราะว่า
ใส่ใส่
จะไม่ชอบกินน้ำจิ้มเยอะ
อ๋อเทใส่นี้ก็ได้เทให้ดูหน่อย
จะหมดจานแล้ว
จะได้ปิด น่ากินไหมสุกี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้มันอร่อยนะ เออพอ มากินด้วยกันนะคะน้ำจิ้มอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า
กินตอนไหนก็อร่อยนะเส้นใหญ่
น้ำจิ้มกวางตุ้งใช่ไหม
พันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์ยี่ห้อนี้อร่อย
สูตรกวางตุ้ง
อืมสูตรกวางตุ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิม อร่อยค่ะอร่อย มาหม่ำมาแซ่บน้ำกันเด้อ
อยากกินให้
พิเศษอ่า
อย่าให้เหลือ
พิเศษปลาหมึกนะคะอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า มากินด้วยกันเด้อค่ะมากินด้วยกันอร่อย แปดนาทีได้
แปดแล้ว
อืม
อร่อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นงนาท ชาแนล ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ มากินสุกี้กับยายไก่จ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า